สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูปัญหา GLA นะครับ ตัวนี้ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผม วันนี้ผมขับรถออกมาประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะครับผม หลังจากที่เราสตาร์ทรถมาแล้วก็ตัวไฟ Engine ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนก็แล้วกัน โอเค หลังจากดับเครื่องแล้วก็ กด เอ ซี ซี หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดมาที่ตำแหน่ง on เพื่อให้ไฟหน้าปัดทั้งหมดโชว์ ทีนี้ผมจะมาตรวจสอบกับตัวเกจตัวนี้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ไปที่ โอ ดี บี แล้วก็กด หลังจากนั้นก็ สแกนนะครับ โอเค ไปดูว่ามันฟ้องว่าอะไรนะครับ มันฟ้องว่าเป็น coolant temperature blow นะครับผมตัว thermostat ตัวนี้จากที่ดูข้อมูลมาเหมือนกับว่า ความร้อนมันไม่แมทกันนะครับ ตอนนี้ดูความร้อน ก่อนหน้านี้ความร้อนยังไม่ถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้เย็นมากแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า ตัวความร้อนมันขึ้นไม่แมทกับการใช้งาน งั้นเดี๋ยวผมจะลบตรงลบค่าตรงนี้ไป ใช้เกจตัวนี้ลบก็แล้วกันนะครับ มีติดรถไว้ก็ โอเคใช้งานได้นะครับไปที่ หลังจากเราสแกนเจอแล้วเราก็เคลียร์ไป กดเคลียร์ไปโอเคนั่นเคลียร์ไปแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูใหม่ เรียบร้อยนะครับผมไฟโชว์ก็หายไป อันนี้เราแก้ไขเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วอาการนี้ผมเป็นมาน่าจะ เกินหกเดือนแล้วนะครับเจอมาก็ลบเจอมาก็ลบแต่เดี๋ยวจะเข้าไป ตรวจเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าจากที่สังเกตดูความร้อน ตรงนี้โชว์ว่าที่เจ็ดสิบเจ็ด แต่ตรงนี้โชว์ที่ประมาณแปดสิบกว่าๆปัญหาที่เจอส่วนใหญ่แล้วก็คือความร้อนมันต่ำมาก แล้วก็เราใช้ความเร็ว ในระยะประชันชิดก็เลยเกิดเคสนี้ขึ้นมาไม่แน่ใจว่าเป็นระบบตัว เซ็นเซอร์ ตัวหม้อน้ำหรือเปล่า อาจจะทำงานผิดปกตินะครับแต่ว่ารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ก็ บางครั้งเวลา รูปเครื่องขึ้นก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับลองตรวจเช็คดูก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเอ่อเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับ ครับก็ทิ้งไว้แค่นี้นะครับสำหรับ GLA คันนี้เป็น GLA สองร้อยนะครับ สวัสดีครับ